สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมน้องแอนรถถังวันนี้ พามาชมน้องช้าง ตกงานในวังทะลุที่มาร่วมทำกิจกรรมที่วังทะลุนะคะ เดินกลับบ้านวันนี้ค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ฟ้ามืดนะคะวันนี้ ขณะนี้น้องช้างกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ น้องช้างกำลังเดินทางกลับบ้าน ไหนเนาะน้องแอนอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ไง แก๊งรถถังอยู่นี่ น้องแอน นี่นะคะน้องแอนน้องแอนสวัสดีค่ะโอ้ยน้องแอนรีบเดินนักมากเลยนะคะน้องแอน ถึงแล้ว ดอกแก้วนะคะดอกแก้วถึงก่อนเพื่อนเลยนะคะ <laughs> ดอกแก้วได้ก่อนเพื่อนเลย ดอกแก้วดอกแก้วถึงที่หนึ่งเลยได้ก่อนเพื่อนเลย
ก็น่าเลิศดีแซงเรา
<laughs> โอ้
มันเอาหุ่นกนาวัด
สวัสดีค่ะดอกแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียงอ้อนจังเลย <laughs> ดอกแก้วสาวขี้อ้อนนะคะนี่ ตัวกลมเชียว นี่นะคะทางเข้าบ้านหนองบัวนะคะนี่ นู่นนะคะ มาแล้วนะคะมาแล้ว น้องน้ำเพชรน้องขวัญ น้องเอรถถังนะคะมาแล้ว น้องขวัญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ้ยเสียงแก๋วมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยรักน้องรักรักน้องนะคะรักน้อง <laughs> สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรน่ะ โอ้โอ้เขายืนคุยกันอยู่นะคะน่ะยืนคุยกันอยู่ จะถึงที่พักแล้วนะคะ น้องแอนเดินเร็วนะคะ ถึงแล้วนะคะน้องแอนถึงแล้วถึงที่พักแล้วนะคะ มาถึงก็ มากินน้ำเลยนะคะมากินน้ำเลย เดินทาง ก็ ประมาณ หลายโลอยู่นะคะ น้องแอนกินน้ำนะคะน้องแอนกินน้ำ อ๋อ น้องน้ำเพชรไม่กิน สงสัยไม่หิวนะคะ <laughs> มาถึงน้องแอนก็รีบมากินน้ำเลยนะคะ คอแห้ง
โอ้ใหม่เนาะ โอ้ยเมื่อยเมื่อย เมื่อยเหลือเกิน หกกิโลอีกกิโลก็ไป ว่า ขอบคุณครับเพิ่งมาถึงครับ เดินทางจากวังทะลุก็ประมาณ ไปกลับก็หกกิโลกว่า
ประมาณหกหกเจ็ดโลได้นะคะ
เออได้ประมาณนั่นแหละ
เดินเดินทาง
พาน้องเดินเช้าเย็นเช้าเย็น
เดินไปกลับหกหกเจ็ดโลได้นะ
ประมาณนั่นแหละ
อืมน้องแอน
ใช้เวลาเดินประมาณ
อาบดูนะคะ
สี่สิบนาที
แผ่นหลังตรงน้องแอนไม่มีดินเลยนะคะอาบน้ำมาจากวังทะลุ
เดินเพิ่งอาบน้ำจากวังทะลุมา
อาบน้ำล้างตัวมาจากวังทะลุเลยนะคะมาถึงก็
มีอาหารได้กินไหมเนี่ย
ก็ได้ทำความสะอาดไว้รอก็ได้ เอาอ้อยมาให้
ขอบคุณมากนะครับ
เอาให้มาให้เอาอ้อยมาให้ไว้ให้น้องเตรียมรอน้องแอนมาถึงจะได้กินเลยนะคะ น้องแอน กินไม่สนเลยนะคะ กินไม่สนใจใครเลยนะคะ
นี่นะนี่ครับลูกโต
น้องแอนจ๋า โอ
สวัสดี้ค่ะก่อนเลยได้กินเอาของหวาน ขอบคุณข้าวก่อนบนสูงเสียงด้วย
โอ
โอ้อ้ร่อยเลยวันนี้ได้กินอ้อย
ย เสียงเพราะจังเลยวันนี้เสียงเพราะจังเลย
เสียงหวานมากเลย
อ่ะยังไงฝาก
ขอบคุณข้าอีกทีสิเสียงก่อน
ช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะโอ้อ่ะยังไงก็ขอขอฝากช่อง น้องแอนรถถังด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ